เอาแสตไกแล้วไกแล้วถ้าตัวได้ร้อยตัวจะได้แหอะร้อ่สิบจะได้ตุ๊กตาสตัวเลยตัวใหญ่

เอาเลยค่ะไม่เอาไปเอาหายเลยพูได้วะ